ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ การเพาะปลากัดป่านะฮะ แบบ ไข่สองฝักนะฮะ การเพาะปลากัดป่าแบบไข่ สองฝักหมายถึงการเพาะ ทิ้งไว้เพื่อให้ปลากัดป่านะฮะ รัด ไข่ฝักแรกของตัวเมียก่อนนะฮะ แล้วเราจะปล่อยตัวเมียทิ้งไว้ อีกประมาณ1สัปดาห์นะฮะเพื่อให้ตัวผู้ รัดไข่ตัวเมียอีก1ฝักที่เหลือนะครับ วิธีการนี้จะทำให้เราได้ลูกปลาเยอะ มากนะครับ วิธีการเตรียมบ่อนะฮะ วันนี้ผมใช้ภาชนะ ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นถังพลาสติกนะฮะ ถังพลาสติก ความกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ70เซนนะฮะเป็นถังพลาสติกขนาดใหญ่ผมซื้อมาในราคา130 บาทนะครับ สาเหตุที่เลือกใช้ถังใหญ่เพราะว่า เราจะปล่อยตัวผู้และตัวเมียทิ้งไว้แบบนี้นานนานพอสมควรนะฮะ แล้ว พอลูกโตเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องย้ายไปในถังที่ใหญ่ขึ้นนะฮะเราก็ใช้เลี้ยงในถังเดิมนี้นะครับ มันจะสะดวกแล้วก็ได้ผลดีนะครับ การเตรียมบ่อในวันนี้นะครับบ่อเพาะ ระดับน้ำที่ผมแนะนำคือ ประมาณ3นิ้วนะฮะสูงประมาณ3นิ้วนะฮะระดับน้ำ เราก็ใส่ พวกจอกแหนสาหร่ายนะฮะ แล้วสิ่งที่ผมอยากเพิ่มเติมใน ผู้เพาะเลี้ยงนะครับ คือฟางข้าวนะฮะฟางข้าวเนี่ย จะช่วยในเรื่องทำให้เกิดพารามีเซียมนะฮะพารามีเซียมในน้ำนะครับ ใส่ลงไปฮะประมาณสักหยิบมือนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบตองแห้งครับใบตองแห้งนี่ก็ช่วยในเรื่องของพารามีเซียมนะฮะจะช่วยใน เรื่องที่ทำให้ ลูกปลาได้รับอาหาร นะครับ พวกนี้มันจะเกิดพารามีเซียมในตัวของมันเองนะฮะ คือในส่วนนี้ถ้าเรามี ผักบุ้งก็ใส่ไปได้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรเติม น้ำ ใบสีเสียดนะฮะนี่สีเสียดนะครับ น้ำสีเสียดนะฮะผมใช้ปริมาณ1แก้วนะฮะ ประโยชน์ของสีเสียดเนี่ยจะทำให้ปลาก่อวอดได้เยอะขึ้นนะครับก่อวอดดีฮะ ใส่ทั่วๆครับ ปลาจะก่อวอดดีครับ ทำให้เราได้ ไข่ที่เยอะขึ้นวอดเยอะขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือ น้ำหมักนะฮะน้ำหมักใบหูกวางนะครับ อันนี้จะ ช่วยในเรื่องให้ ปลามี ความสุขนะฮะ หรือง่ายๆก็คือทำให้ ปลาไม่เครียดนะครับ แล้ว เคล็ดลับที่ ผมจะเลือกใช้อยู่อีกหนึ่งอย่างนะฮะ นั่นคือใบเชื้อพลูนะครับ ใบเชื้อพลูประโยชน์ของเขาเนี่ยคือจะทำให้อัตราการติด ตัวผู้นะฮะเยอะกว่าตัวเมีย นี่เราหวังผลลักษณะของตัวผู้เยอะกว่านะฮะเราก็ใส่ไปทั่วๆครับ ใส่ทั่วๆเพราะเรา ยังไม่รู้ฮะว่าปลาจะก่อหวอดตรงไหน หรือไข่ตรงไหนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยเราก็เอาใบเชื้อพลูเนี่ยนะครับไปไว้ตรงที่ปลาก่อหวอด หรือไข่นะฮะตรงนั้นนะฮะจะทำให้โอกาสเลือกเปอร์เซ็นต์ในการติดตัวผู้นะฮะเยอะขึ้น อันนี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นต่อไปก็คือปล่อย พ่อแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ วิธีการเลือกดูพ่อแม่พันธุ์นะฮะถ้าเป็นปลากัดป่า มี2ลักษณะนะฮะคือ1ดูจากตัวผู้ร่วมคอกนะฮะในการเลือกตัวเมียตัวผู้ร่วมคอก ความสวยงามแหล่งที่มานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะนิยมเอา จากผู้ร่วมคอกที่ทรงสวยนะฮะทรงสวยมาร์ค มาตรฐานนะครับ ส่วน การเลือกตัวผู้นะฮะที่เป็นพ่อพันธุ์ก็ ให้ดูลักษณะสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะ มาร์คสวยลักษณะมาตรฐานนะครับ ในปลากัดป่านี่ ลักษณะมาร์คและมาตรฐานของปลาจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะในการเพาะพันธุ์นะครับ เอาละฮะหลังจากที่เราเตรียมบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาเรา ปล่อยได้เลยนะครับซึ่ง วิธีการนี้นะครับถ้าตัวผู้และตัวเมียพร้อม ไม่จำเป็นต้องเทียบฮะ วันนี้ผมจะเอาแก้มแดงมา เพาะนะฮะนี่เป็นลักษณะแก้มแดงนะครับ ผมปล่อยตัวผู้ลงไปก่อนนะฮะ สาเหตุที่ผมไม่เทียบเพราะว่าตัวเมียและตัวผู้นี่ครับเริ่มมีความพร้อมเนี่ยดูได้จากลักษณะของตัวเมียจะมีไข่นำนะฮะไข่นำคือจุดขาวๆใต้ท้องนะฮะจะเป็นลักษณะไข่นำแล้วท้องจะอูมใหญ่นะฮะมองเห็นได้ชัดเจนลักษณะนี้คือตัวเมียพร้อมแล้วนะฮะ ลักษณะของตัวผู้ที่พร้อมผสมพันธุ์นะฮะควรเป็นวัย3 เดือนขึ้นไปนะฮะ ลักษณะของตัวผู้จะมีลักษณะลำตัวและส่วนทรงที่สมบูรณ์นะฮะนั่นหมายความว่าตัวผู้เริ่มพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับ หลังจากปล่อยตัวเมียไปได้หลังจากปล่อยตัวผู้ไปได้สักพักนะฮะให้เราทำการปล่อยตัวเมียนะครับ ปล่อยตัวเมียกับตัวผู้นะฮะควรปล่อยกันคนละจุดนะครับ คือปล่อยฝั่งตรงข้ามกันนะฮะ คือตามธรรมชาติแล้วเนี่ย เขาก็จะพยายามว่ายสำรวจนะฮะว่าในแหล่งนี้หรือในบ่อเพาะนี้จะมีอะไรบ้างนะฮะ เพราะปลากัดเป็นปลาที่ค่อนข้างขี้ระแวงนะครับ แล้วก็รักถิ่นที่อยู่ ช่วงนี้ก็จะทำการสำรวจแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเจอกัน นะฮะตัวผู้ตัวเมียเจอกัน ในขั้นตอนนี้นะครับ เราควรหา ฝาหรือภาชนะมาปิดไว้นะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นกระเบื้องนะฮะกระเบื้องหลังคามาปิดไว้ ปิดควรปิดให้มิดนะฮะคือ ปิด ให้มิด ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะปิดลักษณะปิดให้มิดให้มืดอย่างนี้นะครับ ทีนี้หลายคน สอบถามว่าเราควรให้อาหารหรือเปล่านะฮะคือในช่วงนี้นะครับ เรายังไม่สมควรไปยุ่งกับปลาที่เราลงเพาะนะฮะ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาดูนะฮะว่าตัวผู้ทำการก่อหวอดแล้วหรือยังนะครับ ถ้าตัวผู้ทำการก่อหวอดแล้ว เราก็ปิดทิ้งไว้อีกประมาณ1คืนนะฮะเพื่อจะดูว่าตัวเมียได้ ทำการ ออกไข่หรือยังนะครับ ถ้าหากว่าตัวเมียออกไข่แล้วนะครับ ในสูตรนี้นะครับสมมติว่าเราเปิดดูแล้วนะครับ เปิดดูว่า ตัวเมียทำการออกไข่แล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่ออกไข่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรไปยุ่งนะฮะควรปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นนะครับ ประมาณ3วัน 3วันนี้นะครับปลาจะเริ่มฟักออกตัวนะฮะลูกปลาเริ่มฟักออกตัว ทีนี้เจ้า ยาคากับ ใบตองนะฮะเขาก็จะย่อยสลายส่วนหนึ่งจะเกิดพารามีเซียมนะฮะเราก็ลองสังเกตดู แต่ถ้าเกิดว่า เรามองแล้วลักษณะลูกปลา ยังหากินได้ไม่เพียงพอนะฮะเราควรให้อาหารมื้อแรกเป็นพารามีเซียมนะครับผมแนะนำเป็นพารามีเซียม วิธีการทำผมลงไว้ในคลิป ต้นๆนะฮะลองเข้าไปค้นหากันดูนะครับวิธีการทำพารามีเซียม หลังจากนั้นเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะโดยไม่ได้นำตัวเมียออกเพราะวิธีนี้เป็นวิธีที่เราจะรัดไข่2ฝักนะฮะ ก็หมายถึงว่าในไข่ที่ตัวเมียฟักไว้ครั้งแรกยังมีอีก1ฝักที่ยังไม่ได้ฟักออกมานะครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 7-10 วันนะฮะ ในช่วงนี้เราจะเริ่มให้อาหารแล้วนะครับ อาหารของพ่อและแม่ก็คือไรแดงนะฮะที่ผมแนะนำดีที่สุดคือไรแดงนะครับเพราะว่าทั้งพ่อปลาแม่ปลาจะได้กินด้วยแล้วก็ ถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยลูกปลายังจะสามารถกินได้อยู่นะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยไปประมาณ 7-10 วันเพื่อให้ ตัวเมียฟักไข่อีก1ฝักนะฮะ เราจะสังเกตว่าถ้าตัวผู้เริ่มพร้อมจะเริ่มก่อหวอดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้ว ก็จะเริ่มไล่หาตัวเมียนะฮะเริ่มไล่หาตัวเมียคือจะต้อนมาเข้าไปในหวอดนะฮะเพื่อจะรัดไข่อีกหนึ่งฝักนะครับ เราก็รอให้ตัวเมียได้ไข่อีกหนึ่งฝัก ทีนี้วิธีนี้ดียังไงที่ผมใช้กระมังใหญ่ๆวิธีนี้มันสามารถที่จะเลี้ยงได้จนปลาโตนะฮะจน2 เดือนกว่าเราไม่ต้องย้ายไปไหนแล้วครับ หลังจากที่ตัวเมียได้ฟักไข่ฝักที่2เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการตักตัวเมียออกมาได้เลยนะครับ ปล่อยตัวผู้ทิ้งไว้เลี้ยงลูกประมาณ7 วันนะฮะ3-7 วันก็เพียงพอแล้วนะครับนับจากนั้นไป รุ่นแรกหรือรุ่นพี่ที่เกิดก่อนก็จะโตพอสมควรที่จะดูแลน้องๆได้นะครับ ในช่วงนี้ก็ยังแนะนำให้เป็นพารามีเซียมนะครับหรือไรแดงนะฮะแนะนำ2อย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าให้เป็นพวกไข่แดงต้มสุกหรืออื่นๆอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเห็นว่า ลูกปลาโตแล้วนะฮะเราก็นำตัวผู้ออกมา ได้เลยครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับให้อาหารปกติ ทีนี้เราจะได้ลูกปลาที่เยอะขึ้นนะครับ เอาละฮะหวังว่า วันนี้ทุกคนคงได้ความรู้ในการเพาะปลากัดนะฮะ แบบ ฟักไข่2ฝักนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ